เฮ้ยก๊อปอะไรวะเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันไม่ขึ้นให้ login อ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
จะ login NAS ไง
เดี๋ยวนี้เขาล็อกอินผ่านมือถือแล้ว
โอ้โหอะไรวะ
อยากรู้ใช่ไหมครับทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับ Beetips episode ที่ 6 ครับวู้ฮู้วู้ฮู้ นี่ครับ คือการกลับมาของ Beetips episode ที่ 6 ชุดเราต้องอลังการครับ เป็นไง ชุดผมสุดยอดไหม โอเค คลิปนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงตัวของ Secure Sign In ว่ามันคืออะไรแล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ตัว NAS เนี่ย มันยังสามารถที่จะล็อกอินผ่านมือถือได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวของ Secure Sign In เนี่ย มันคือฟีเจอร์หนึ่งใน NAS ครับ ที่เป็นตัวล็อกอินแบบ two factor authentication ครับ คือการล็อกอินแบบ 2 ขั้น การล็อกอินผ่านมือถือเนี่ย ตัว NAS ของเราอะครับ จะต้องเป็นเวอร์ชัน7.0 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำฟีเจอร์นี้ได้ ซึ่งในปกติอะครับ ในการล็อกอิน NAS ปกติอะครับ เราจะล็อกอินผ่านด้วย user password ครับ ถามว่ามีความปลอดภัยไหม มันก็มีครับ แต่มันยังไม่เพียงพอ เนื่องจากว่ามีคนรู้รหัสตัวของแอดมินของคุณเมื่อไหร่ครับ ตัว NAS คุณก็จะโดนทำอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะโดน delete ทิ้ง ไม่ให้เข้า ลบโปรแกรมทิ้งไปเลยครับ ซึ่งมีความอันตรายครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีมากในการช่วยในการมีความ secure ในการล็อกอินมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอของกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินตัว NAS ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในตัวทดสอบของ NAS ที่จะมาทดสอบก็คือ 1815 นะครับ ที่ลงเวอร์ชัน7.0 แล้ว นะครับ สิ่งที่จำเป็นในการทำตัวของ Secure Sign In นะครับ อย่างแรกครับ 1 คุณต้องล็อกอิน Synology Account ก่อนนะครับ กับ 2 ครับ ทำให้ NAS อ่ะออกภายนอกได้ก่อนไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Free Connect เอยหรือว่าเป็นDDNS Forward Port ให้ตัว NAS ครับออกใช้งานภายนอกได้ก่อน ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือการล็อกอินผ่านตัวมือถือนั่นเอง ตอนนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดตัวของ Secure Sign In ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าแอปให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง นี่นะครับตัว Secure Sign In ปุ๊บ ถ้าเราสมัครใหม่เราจะต้อง ทำการถ่าย QR code ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่าย QR code กัน นะครับผม มันจะมี Sign In 2 แบบนะครับ Passwordless Sign In กับตัวของ Two Factor Authentication ครับสองนี้ต่างกันยังไงครับ 1 ครับ ตัว Passwordless ครับ คือเราพิมพ์แค่ user ครับ แล้วก็มา approve กับตัวมือถือ ไอตัว two factor ครับ คือคุณต้องกรอก password ก่อน 1 ครั้ง แล้วค่อยมาเปิด verify code ที่เป็น OTP ครับ มาเปิดมาดูในแอป แล้วก็มาพิมพ์เลขครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตตัวของ passwordless ก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ทำกันนะครับ next next โอเค ทีนี้มันจะมีตัว QR code ที่จะให้ sign in ครับ เรากด add ปึ๊บ ส่องกล้องเข้าไปเลยครับ connect กำลัง connect อยู่ครับ รอสักครู่หนึ่ง Account add ครับที่เรียบร้อยกด finish ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าการล็อกอินของตัวมือถือนั้นมีประสิทธิภาพขนาดไหนครับ โอเค พิมพ์ชื่อ user beenas เข้าไปครับ จังหวะนี้ครับ ในมือถือก็จะขึ้นให้กด approve หรือ deny ครับ เราก็จะกด approve ทดสอบกัน ทีเนี้ยพอ approve อะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะขอตัวของ fingerprint หรือจะใช้ password ตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราครับ ผมใช้ fingerprint แล้วกัน approve ครับ ตอนนี้คือเข้าหน้า NAS ได้แล้วครับ ก็คือสามารถแก้ไขอะไรได้เลยปกติครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ การทำ Secure Sign In ครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการล็อกอิน NAS ผ่านมือถือโดยใช้ Secure Sign In ครับ มันมีความเจ๋งมากเลยเป็นไง สุดยอดป่ะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ช่อง beenas Official ครับ รวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ beenas.net ครับ ถ้าสนใจตัว Solution NAS กล้องวงจรปิด หรือ network ต่างๆ ครับ สามารถติดต่อได้ที่ Line แอดของทางร้านได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย